สวัสดีค่ะเด็กๆ หน่วยที่ สิบหก พืชน่ารู้ ในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เรื่องที่ ห้า การขยายพันธุ์พืช อ่า เด็กๆดูนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ ใบงานหน้า ห้าสิบสี่ ค่ะ นะคะ สีค่ะ นะคะ เด็กๆเรียนรู้ลมและแมลงต่างๆ ที่สามารถช่วยในการขยายพันธุ์พืชให้มีจำนวนเพิ่มขึ้น แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆจะเห็นว่าลมมีส่วนในช่วยช่วยในการขยายพันธุ์พืชได้นะคะ อ่า นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ส่งมาใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ